เฮ้ยสวัสดี
ช่วยกันทำมา
อ่ะสวัสดีพร้อมกันเร็วสวัสดีพร้อมกันเร็วสวัสดีพร้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าของคลิปมา
โอเค
ตาใครครับผม
อะไรวะ
หลงผี ไหล
มันคนละเขียวแล้ว
หลงผี
ลงที่
คอปเตอร์มีไหมลูก
มั่นใจแปลความมั่น แปลความมั่นใจนี่มาจากไหน
เฮ้ยแล้วก็ไม่ติดซะด้วยนะปูกำลังช็อตช็อตกำลัง
กลัวเหแล้ว
ตาอ่ะ
ชนะแล้วเนี่ย
ชนะยัง
ชนะไม่ได้มันลงผิดตัว
ตาใครเนี่ย
ดูเด็กดูหน้าเด็กดิ
พี่เล็กครับพี่เล็ก
ดูหน้าเด็กดิ ดูหน้า
เอออย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ผ่าน
ผ่านใช่ไหม
ตาคนแรก
หน้าเด็ก
นี่มันมีแผนอยู่พี่
ดูหน้าเด็กดิเบิร์ด
ยิ้ม
ไม่มี
เอาอีกแล้วเหรอเดี๋ยวตัวเดิมไม่ได้แล้วนะ ตัวเดิมเด็กชนะไม่เอาตัวนู้นเดี๋ยวไม่มัน
อ้าวตา
เออเนี่ยเขียว เนี่ยเขียวเข้ม
ฉันไม่มีคอปเตอร์
คอปเตอร์แล้วครับ
คอปเตอร์ไม่มี
คอปเตอร์ครับ
คอปเตอร์ไม่มี
คอปเตอร์ไม่ต้องไปยุ่งตรงนั้นลูก
ไม่มีตาแบงค์ใช่ไหม
ตาเบียง
แล้วไม่มีตรวจแล้ว
ไม่มีตัวแล้ว
แบงค์ก็ไม่มี
ก็บอกผ่าน
ผ่าน
เฮ้ย
มีครับ
เบิร์ดมีไหม
อีกไม่มีเหรอ
มีเดี๋ยวสิเบิร์ดก่อนอ่าเบิร์ดแกล้งกันนี่หว่า
อีกมีไหม
มีแล้วเบิร์ดแกล้งอยู่ละ
อีกไม่มี
คอปเตอร์ไม่อุ่นมีไหม
แกล้งอยู่ละ
คอปเตอร์มี
มันไม่ให้แอบเห็นเหรอ
ฉันจะมาแอบเล่นของคอปเตอร์ให้เลยเนี่ย
ฮะ
ผ่านครับผ่านครับ
แบงค์
โอ้ย
ผ่านครับ
จะไม่แย่ง
เล่นอา
จะมาแย่ง
ไม่งั้นก็อย่างเงี้ย
อันนี้ห้า
มีครับ
อ๋อมีอยู่
อันนี้ก็
เอาไม่ได้
ห้ารอบ
สรุปว่า
ไม่มีไหม
หมดแล้วครับ
แบงค์เอ้ยเบิร์ด
ไม่มี
ก็
อิมต่อให้คอปเตอร์นะ
เฮ้ย
นิดนึงนะฮะ
คอปเตอร์เหรอ
คอปเตอร์นะ
นิดนึง
อ่ะแบงค์
ไม่มีครับ
ขาวมีป่ะ
เบิร์ด
ไม่มีครับ
อิม
มี
บีมาดิอะไรวะ
ตาใครครับ
เขียวอ้าวผมมี
เอ้ยไม่ใช่ โดนโดนของคอปเตอร์นะคอปเตอร์เบอร์หนึ่งเย้ เย้เย้
เอ้า
เย้เย้เย้เจ้าของไม่มาอยู่ดูแลเลยอ่ะ อะไรเนี่ยอะไรเจ้าของไม่มาดูแลเลยอ่ะอ่ะแบงค์
กลัว
ผ่านครับ
เบิร์ด
ผ่าน
อิม
อย่าแกล้ง
เล็ก
ไม่มี
อะไรแหวะ
เบิร์ดอยากแกล้งเป็นไงแกล้ง
เจ็ดสาม
หมดแล้วเหรอ
ไง
เหลือยี่สิบเอ็ดครับ
ชื่อ
สิบแปดครับ
เอ็ดครับ
เอาบวยสิ
สิบเจ็ด
บวยสิเรา
ของแบงค์สิบแปดป่ะก็สองสิบแปด
อิน
เคยอะ
บวยครับ
สิบเจ็ด
บวย
กินบวยเหรอคะ
อร่อยครับ
สิบเบิร์ด เบิร์ดเบอร์สองอิมเบอร์สามฉันเบอร์สี่
เตอร์เบอร์หนึ่ง
แบงค์กับ
คอปเตอร์เบอร์หนึ่งคอปเตอร์เบอร์หนึ่ง
แบงค์สิบแปด
ไปตักกล้อง
เล็กกับเล็กใครชนะ
เบิร์ด
ใครบวยใครบวย
ป๊าป๊าครับป๊าป๊าบวยครับ
คอปเตอร์บวย
คอปเตอร์เบอร์หนึ่ง
นี่ครับคุณบวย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 
แม่เล่นไพ่แม่เล่นไพ่ก็ไม่ได้เนี่ย
คุณบวยครับคุณบ
แล้วเบิร์ดจะใส่แล้วไง
วย
แม่จะ
คนบวย
หมดเลย
ตัวนี้หน่อย
คุณบวยครับคุณบวย
หาตั้งแต่ของฉันแล้วหาตั้งแต่ของฉันแล้วเป็นไง
เกือบไปแล้ว
ใครเบอร์สองเนี่ยแบงค์เบิร์ดเหรอ
เบิร์ด
ขอโทษนะครับเมื่อกี้กล้องมันหล่น
ก็ไม่ไม่เล่นกล้องของป๊าป๊าแล้วนะลูก
อ่ะ
พร้อม
เดี๋ยว
เนี่ยเห็นไหม
หล่นหล่นหล่น
อย่าไปยุ่งของเขาเขาตั้งไว้ตรงนั้นก็ดีอยู่แล้ว
อย่าไปยุ่งของเขา เดี๋ยวหล่นอดเล่นนะ
ลูกไปยุ่งของเขาทำไมอะลูก
แน่ไปนั่งประจำแท่นเดี๋ยว
เล่นไหมเนี่ยไม่เล่นจะ
เดี๋ยวได้ที่โหลไม่รู้นะ
เลิกนะ
เป็น
เลิกนะ
ไม่งั้นเลิกนะ เลิกไป
ทุกคนเลิกเตอร์ไม่เล่นเลิก
บ้านใครบ้านมัน
โอเคลืมได้
บ้านใครบ้านมัน
ทำอะไรอ่ะทำอะไรเนี่ย
เป็นไง
เอ้าเขาขอไอ้นี่ดิ
ไป
ไปยี่แล้ว
เอายี่แล้วหยิบเลย เอาเลขอะไรมันดีวะนี่เลย
เราอย่าไปเอาไกลตัว
อ่านะโอเค
ว้าวมาแอบเห็นของฉันแน่เลยเมื่อกี้
คอปเตอร์ถ้าเกิดหนูไม่เล่นนะคราวนี้ไม่เล่นให้แล้วนะอ่ะเถอะ
โอ๊ะโอ๊ะ
เธอไปแก้นะแบงค์ไหน
R O V ก็
อ่าพี่เล็ก
ว่า
ช้าเร็ว
อ่ะพี่เล็กแล้วใครคนหนึ่ง
คอปเตอร์
หนึ่งสอ
สอง สามสี่ห้า
บวย
เน้นยังไง
ไม่นับห้าแล้วนะนับบวย
พี่พาว
ตามันเป็นอะไรอ่ะ
เขาตาเริ่มแก่แล้วไงเหมือนถ้าเป็นคนแก่ก็เป็นต้อแล้ว เป็นต้อแล้วจ้าก็ใส่คอนแทคเลนส์กะเพราใส่คอนแทคเลนส์สีฟ้า
ถ้าเกิดไปยุ่งอีกนะ ก็ไม่ดูให้แล้วแล้วกล่องมันก็จะบี้มันก็จะไม่มีใช้
แล้วแกคราวนี้กลายเป็นบ๊วย
กล่องมันก็จะบี้แล้วเรียงให้มันดีๆสิคะ
ถ้ามายุ่งกับกล้องอีกขอให้เป็นพี่บวย
ไม่อะ
เตอร์ไง
ที่ไหน
บ๊วยไง
บวยที่ไหน
ที่โหลไง
อ่ะเล็กเลือก
โอ้ยมีจัดเรียงสวยงามด้วยครับ
ใช่เลย
หนึ่งสอง
สวัสดีครับยังเตอร์
อ่ะโอเค รู้เรื่อง
มาเบอร์หนึ่งจัดไป
ไก่ย่อ
เบอร์หนึ่งเอาเลย
อ่า
เบอร์หนึ่งไง
เบอร์หนึ่งมีไหมคะ
สวัสดีไง
เบอร์หนึ่งมีไหมคะ
สวัสดีเบอร์หนึ่งไง
เออขอบคุณนะจ้า
นี่ขอบคุณเราด้วย
เบอร์สองมีไหมจ้าก
ึ๊บกึ๊บกึ๊บกึ๊บ
ผ่าน
เบอร์บวยรอจูจ้าจั่วยังน่ะ
เอาจัวมาสิจ้าจัวมาสิจ้า
เจอก่อนเจอก่อน
มีไหมจ้า
รู้อีกอุตส่าห์เงียบไว้
มีไหมจ้า
ไม่มีครับ
หนึ่งสอง
ไม่มีเหรอจ้า
สาม
เอาอันไหนดี
พี่สี่อะ
อันไหนดี
เหมือนเดิม
อันนี้ดีกว่า
ทำไมเหมือนเดิม แบงค์บอยไม่เบิร์ดบอยไม่เหรอ
ผมสอง
บวย
อะไรก็เหมือนเดิมเหรอเมื่อกี้
เหมือนเดิม
สอง
ก็เนี่ยเกาะกันอยู่เหมือนเดิม
ทำไมเหมือนเดิมอะ
อ้าว
ก็มันเป็นอย่างนั้น ตามแต้ม
ตามแต้มขอบคุณแค่
ดูดิ
เบอร์บ๊วยมีไหมจ้า
ดูดิ
ดูดิ
คนมันใจร้ายอะ
เป็นเบอร์จั่ว
ใจร้ายอ่ะ
จะเป็นเบอร์จั่ว
ไอ้
ตัวเบอร์ตัว
ผ่านครับ
อ้าวคอปเตอร์ครับ มีไหมครับ หรือเบอร์จั่วป่ะครับ
อะไร
สีชมพูมีไหมครับ
เอ้า มีแค่สีชมพูนะ
เออ
โอเคบอก
อ้าว
เฮ้ยโทษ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 เมื่อกี้จั่วได้จั่วได้จั่วได้โทษขอลงหน่อยได้ไหมอะ
เอามามามา
ไม่ได้ผ่านแล้วผ่านเลย
<laughs>
ดูไม่ดีก็ช่วยไม่ได้นะ
โอ้เมื่อกี้จั่วได้แล้วมาลืมดู
มีไหมเดี๋ยวจะใจดำแล้วนะ
ขอลองหน่อยมา
จั่วดีกว่าจั่วดีกว่า
อ่ะมันก็ต้องจั่วสิครับคุณ
อุ้ย
เออ
<laughs> เห็นแล้วไม่มี
เอาให้ยืม
ย
ไอ้ยะ
ไม่ให้
ิ้ม
อ่าไม่ได้ทำร้ายใครนะคร้
โอ โล่งเหรัอ
บ
อืม
ไม่ได้ทำร้ายใครนะครั
ยิ้ม
บเอาสิริต่อ
แม่อ
เงียบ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 
ู
ดึง
นะแบงค์
ดูดิ
ดึงดึงดึง
ดู
แกล้งเราตลอดเลยนะแบงค์เนี่ย
ดึง
ก็สีชมพูมีไม่ใช่หรือ
เนี่ย
ตักเตอร์เหรอ
ใช่
ใช่
เอาอะไรอ่ะไม่แบงค์ขอบคุณ
นี่
อ้าว
เฮ้ย โอ้โหแกล้งกันต่อฝั่งนั้นชัดๆเลย
โอ้โห
มุกนี้เอาอีกแล้วเหรอ
ตามผมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่
ขอบอก
กับตันต่อฝั่งโน้นดิลูก
ขอบอกเลยว่า ไอ้ดอกเขียวนี่ลงมาเยอะมากเลยเนี่ย
โอ้ใครมีเยอะ
ใครเหลืออยู่ในมือนี่งานเข้า
โอ
ใครเหลือใน้มืองานเข้า ผมไม่มีแล้ว
ไม่มีครับ
โอ้
ยิ้ม
ไม่แน่เราก็จั่วเจอ
อันนี้อันนี้เล่นกี่รอบแล้ว
ยิ้มมีไหม
ไม่มีทาง
เนี่ยสาม อันนี้ก็สี่
ใช่
โอ้โหอะไรเนี่ยมาแย่ง
ใช่
ตาแบงค์ใช่ป่ะ
เราอีก
ใช่
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ของเขยมีบานเลยอะ
สอง
อย่าพูดแด้
ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้
ดูดิ มันมาแกล้งกันอีกนี่
ถูเลย
คิดว่าเราไม่มีหรือไงเอาว่าง
ในโอ
เตอร์ต่อเลยลูกต่อเลย
ไป เอาว่างไป
จัวจ้าจ้าจัวจ้าจ้า
เตอร์ต่อเลย
อาจารย์จะจะจัวจัวจัว
จัวจ้า
อ้าวไม่ต้องตรวจ
เฮ้ยจริงเหรอมีเหรอ
เฮ้ยจะหมดแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
อย่าให้คนอื่นเขาเห็นสิลูก
สี่เหรอ
เบอร์สองมีไหมจ้าจัวจ้าจ้าจัวจ้าจ้า
ไม่ต้องตรวจจ้ะ
เฮ้ยมี อือหือ
ต้องตรวจจ้ะ
อ่าเบอร์นี้มานะคะ
ตาใคร อ๋อตาเอง
จัวจ้าจ้าจัวจ้าจ้าจัว
ยุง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 โอ้ยไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไหนลูก
เย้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 
เฮ้ย
จับยุงได้ได้ที่หนึ่งเลยค่ะ
ไปแล้ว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 
บินได้อีกต่างหาก บินได้อีกต่างหาก
ฮะ
ตาใครครับผม
จัวจ้าจ้าจัว
ตาใครอ่ะ
ตาพี่โอ๋ปะ
ตัวตัวเนี้ยตาใครเมื่อกี้พี่อิ๋ม พี่อิ๋มไปแล้ว
ตาสิริ
นี่ฉันจวดหรือ
ตาใคร
สิริสิริยังยังไม่จั่วอย่ามาเนียนเบอร์
ยังเนี่ย
อย่ามาเนียนบรย
โอ้โห
ตา
ไปแบงค์
ผ่าน
ดูดิแบงค์มันแย่งอีกแล้ว
โอ้ดีดี
แบงค์แย่งตลอดเลยอะ
อ่าไปแล้วไปแล้ว
คอปเต้
ด็อกเตอร์คะมีไหมลูก
ตาคอปเตอร์
เวเว
ตานาแบงค์ดิเอ้ยตานาเบิร์ดดินาเบิ
เออคอปเตอร์
คอปเตอร์
ร์ดก่อน
คอปเตอร์อันดับหนึ่ง
ก่อน
โชคดี
โชคดีโชคดีทำไมทำอย่างนี้แล้วโชคดี
ก็โชคดีมันทำอย่างนี้มันวางมือ
ตาผมใช่ไหม
ใช่
มันเล่นซะอย่างนี้
รอบที่สี่
เฮ้ย
อ่ะจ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 ะ
เป็นยังไง
จ้าจะจั่วไม่มีจ้าจะจั่ว
อ้าวตา
อะไรเนี่ย
จั่วและจั่ว
การเปิดเล่นจ้าจะจั่วอย่างนี้
ผ่าน
แบงค์
อันนั้นแบงค์ลงเฮ้ย
ไม่มี
สีขาวก็ไปแล้วห้าตัว
โอ้
ใครวางวะ
แล้วเฮ้ยพี่เล็กกันดิพี่เล็กกันดิ
พี่แล้วก็
โอเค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 ลืม
ไอ้ยะ
กะจะรีบเคลียร์
อ๋อโชคดีจังเลย
โอ้ยไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่
มั่ว
เกือบแล้วไง
มัวตลอด
ตาคอปเตอร์ครับผม
คอปเตอร์ครับมีไหมครับ
เดี๋ยวนะเบิร์ดร้อยอยู่
ดูก่อนมีไหมไหนดูเหลือกี่ตัวแม่ดูก่อน
จั่วจ้า
คอปเตอร์มีไหมลูก
ถ้าคอปเตอร์ไม่จั่วเจอขาวเสร็จนะเบิร์ดแน่
จั่วจ้า
จะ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 
อะไรอะ
โอ้โห
โอ้โหโชคดีมากเลย
อะไรเนี่ยช่วยเบิร์ดจริงๆ
เคลียร์ เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้ว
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 โอ้อะไรกันเนี่ย
ไว้ได้อีกตัวเปล่าได้แค่นั้นเหรอ
ถูก
เธอต้องนั่งลุ้นคนอื่นแล้วว่าไม่ให้เขามี
ไม่มีแต่
นะแบงค์
แน่ใจ
มีไหมไม่มี
แปรม
ไม่มีใครมีเลยอ้าวจัวจ้าจ้าจัวจ้าจ้าจัว
อ่าตาคอปเตอร์
เอาแต่
เอเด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 
แต่แต่แต่
ดีใจสุดๆต้องยุ่งอุ้มอุ้มโหละอุ้มโหละ
ตาใครอ่ะ
ดีใจ
เอา
เอาเอาลืมแล้ว
ทำไมเก่งไม่มีคนสอนแล้วนะวันนี้เบิร์ด
เอ๊ะจะไปทางไหน
เต้นโชว์หน่อยดิ
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อย
ทางนี้ดีกว่า
เน่
เต้นโชว์เลยลูกหมดแล้วเต้นโชว์ไม่ต้องมาดูกล้องไปเต้นโชว์ไปเต้นโชว์
ใจอย่างนี้
แน่อันอย่างนี้ละกันแบงค์
หัวน้าอิ่มมันบังอ่ะหัวน้าอิ่ม
อ๋อเหรอ
ผ่านเลย
เอาหัวออก
อ๋อเหรอ
เอาตัวออกไปหน่อย
ชนะได้ไงงงง
สองตาซ้อนเลยอ่ะ
น้องคอปน้องคอปไม่ทำอย่างนั้นนะลูกไม่ไปขยับกล้องป้า
เอาจะเอาสี่หรือจะเอาสามเอาสามแล้วกัน
คอปเตอร์ไม่ไปขยับกล้องป้าเขาเนี่ย
หมา
ไปทำอีกแล้ว
คอปเตอร์ครับ
มันไม่ให้เล่นแล้วนะ
งั้นที่โหลเลยครับ
ได้อะไรมาเยอะแยะ
ที่โหลเลยนะครับ จะปรับเป็นที่โหลแล้วนะครับ
ป้าหนี
ล้มแน่เลย
คอปเตอร์จะมายุ่งอะไรนะ
ทำเพื่ออะไรเนี่ยฮะ
เออ
เอา
จะไม่สนุก
วางให้พอแล้วมานั่งเลยเร็ว
ตาพี่
ถ้าเกิดไม่นั่งไม่ให้เล่นแล้วนะ
จะไม่สนุกเพราะคอปเตอร์นี่
ใครไม่นั่งที่ไม่ให้เล่นแล้วนะ
ตาพี่หญิงตาพี่หญิง
อ่าไม่มีค่าผ่านครับไม่งั้นปรับบ๊วยนะครับใครรู้จักที่ปรับบ๊วยนะครับ
เดี๋ยวให้ปั้นนั่งแทน
เฮ้ยพี่ปันพี่ปันจะนั่งแทนอยู่แล้ว
อย่าทำสองมัน
โอ้โหมามาเยอะแยะ
พี่ปันจะนั่ง
ต่อเนื่องครับ มาเยอะเลยรอบเนี้ยโอ้โห
สวยจะนั่งแทนอยู่แล้ว
มาม่ามาเยอะเลยเหรอ
อะไรนะมาม่า
มาม่ามาเยอะว้าว โชคดีจังเลยเรา
โอ้โชคดี เอาโชคดีอะไรอ่ะ
ไว้นะ
ต่อไม่ถึง
ไว้นะ
เฮ้ยเห็นหมดแล้วมีสองแต้ม
อิม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ผ่านไม่มีผ่าน
เอ้ยมาแล้วสี่แต้มสามแต้ม
สีแดงก็ไปมาหมดแล้วโอ้โหนี่ครับโชคดีคอปเตอร์ต่อยหนึ่งนะครับ
อ่าจ้ะนะ
โอ้โห
ขอบคุณจ้า
หกอะไร
โบ
หมดโบหมดแล้ว
ศูนย์
โบตาใครเอ่ย
ครับโบก็หมดแล้ว โบก็หมดแล้วจ้า
เอาพี่โอ
นับแต้มจ้า
นู่นโบ
นับแต้มจ้า
โบเหรอโบ
ตาแบงค์
ทำไมเธอแกล้งอย่างนี้จ้า
แบงค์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 
นับแต้มเลยจ้า นับแต้มจ้าแบงค์แล้วใครพี่เล็กเหรอ
ว้าว พี่เล็ก
แน่
ตดเน่าตดหนอนพระ
แสดงว่ามีแน่เลยแสดงว่ามีอันนี้แน่
กินสั่งสอนขี่ม้าไล่
เออมีสีครีม
ลูกลี้ลูกลนอย่างนี้ต้องมีแน่
กัน ดวงจันทร์สั่นปิว
ชัวร์ ก็
เลย
ลิว
ตอนโบไม่ลงตอนมาลูงตอนครีม
จ ด โอ้โชคดีจังเลยต่อกันได้แล้ว
เฮ้ย
เออ
ตาใครตาผมดิ
โชคดีอะไรล่ะ
ไปดิ มีก็เอาลงดิ
ไม่มี
เย้
ลองเย่
เอาตาใครครับผม
คอปเตอร์อย่าทำอย่างนั้นสิลูก
อ้าวปรับปรับปรับแพ้นะคะ
ผ่าน
กล่องขาดนะกล่องขาดอย่าเหยียบ
มาแบงค์
ถ้าใครไม่มีสุขคนนั้นจะแพ้เลย
ตัวเองนั่นแหละ จะปรับแพ้
แบงค์ทำไมต้องมาแย่งกันตลอด ไม่เข้าใจเลย
เล็ก
ของเคยสวยนะอลามแท้
นั่นนั่นน่ะ
ว่าที่หนึ่งใครคิดว่า
เฮ้ยได้ด้วยอ่ะ
อาเบิร์ด
โอ้โหแจ๋งมากเลย
เอา
โอ้ย อีกแล้วเหรอ
เบิร์ด
ไม่มีนะ ไม่มีชัวร์
ว้า
โอ้ยมาเต็มเต็มดอก
โอ้ย
อิ
ไม่มีผ่านนับแต้มครับ
โอ้ยไม่นับไม่นับไม่นับ
วัดวัดวัด
เอาละ
ฉันแบงค์
ผ่านครับ
เบิร์ด
ไม่มี
ไม่มีครับ
หมดแล้วพี่
อิม
ไม่มีครับ
นับแต้ม
เฮ้ย
บ่มี
เอาหมดแล้วเหรอ ก็เออนับแต้ม
นับแต้ม
ผมน่าจะบวยอ่ะ
ยี่สิบแปด
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบ
สามสิบ
ยี่สิบ
เบิร์ดบุ้ย
เจ็ดสามยี่สิบหก
แปดแต้ม
สามสิบสามสิบเก้าครับ
สิบสี่ครับ
ยี่สิบหก
แปดแต้มที่สองค่ะ
หนึ่งสอง
สามสิบเก้าครับ
สาม สี่
ใช่เป็นสี่
ห้า
อันนี้ดองอันนี้ดองเค็มครับนี่ดอง
หก
เออผมบวยแน่เลยบวย
เค็มครับ
เออ
บวย
บวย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 
อิมที่สองเหรอ
หนึ่งสองสามสี่
อิมที่สองแบงค์สามฉันสี่
ผมไม่ได้
คว่ำครับคว่ำคว่ำ
ช่วยกันสิคะช่วยกันสิคะ
โอ้โหความรู้ความรู้
เอา
อ้าว
อ่ะแล้วเราทีนี้เราก็หมุนครับ
อ่ะยังไม่ ไป
อันนี้ก็ทำได้ไหม
ไป ไปไปช่วยเขาหมุนดิ
ทำได้เหรอ
ปั้น
ไม่ได้
เอาตัวโบหายไปไหน
ไปมาช่วยหมุนไป
ปั้น
หาหนู หาหนูป้าหาหนู
ปั้นจัดการเลยนี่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 อยู่นี่ เอาเลย
ได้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 
นี่
ปั้นอยู่นี่ลูก
เอายังเอายังเอายัง
มาแล้ว
เอายัง
หนูหนูหนู
ปั้นจัดการเลย ปั้นจัดการนี่อยู่นี่นี่
ไป ยังไงหนู
แบงค์ก็หมดมัน
นี่
ทำไมหนู
นั่นแหละครับ
สีชมพู
ได้แบงค์เยอะจัง
อ่ะคอปเตอร์มาจัดการเลยจัดการเลย จัดการเลย
อะไรเนี่ยมันเล่น
จัดการเลย
อะไรเนี่ยมันเล่นกลางวงเนี่ยอะไร
จัดการเลย
อะไรเนี่ย
ไปจัดการเลยไปจัดการเลย
เฮ้ยข้าวผมก็ขาเก่งแบง
มา
โชคดีจัง
ถอยมาหน่อยสิคะจะยืนนั่งกลางวงอยู่แล้ว
เจอกันหน่อย
กี่อันจ๊ะ
จ้า
โอ้โห
ห้านะจ๊ะ
เอาเบอร์หนึ่งจ้า เบอร์หนึ่งจั่วจ้าอ้าว
เอาเบอร์หนึ่งทำไมไม่จั่วล่ะจ้า
เบอร์หนึ่งไปแล้วเหรอจ๊ะ
ก็มีอ่ะ
เดี๋ยวนะจ๊ะ
ก็มีล่ะจ๋า
รอก่อนนะจ๊ะ เบอร์หนึ่งไปแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้า
เบอร์สองมาแล้วจ้าตามตามจ้าขอบคุณจ้า
ตามหนึ่งหนึ่งนะจ๊ะ
เบอร์สามจ้า
แบงค์ก่อนดิ
ไม่ไม่พูดถาม
อ้าวแย่งกันซะงั้น
อะไรวะแบงค์อะไรวะเนี่ยแบงค์
อ่ะเบอร์สี่จั่วจ้าไม่มีจ้า
อะไรแบงค์อะไรแบงค์นี่แม่
อะไรเนี่ย
แบงค์อ่าระเบิดเงียบเลยเหรอจ๊ะ
อ่ะเบอร์ห้าจ้า
ตาใคร ตาผมไหมเหรอ
บวยจ้า
แบงค์แบงค์เบอร์บวยจ้าไอ้เบอร์เบอร์บวยจ้า
เบอร์เบอร์บวย
บวยจ้า
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
บวยจ้า
บวยนะ
บวย
เตอร์มีไหมจ๊ะ
อ่า
เธอมีไหมจ๊ะ
อ่ะ
ต่อเบอร์เยอะๆกันสิคะแม่สอนอะไรกัน
นี่
นะ
ต่อเบอร์เยอะๆเขาก็ได้
ให้เขาคิดเองสิเขาก็ชนะมาสองรอบแล้วนะเธอสอนเขาได้ไง
นี่
ว่าชนะห้ารอบแล้วหกรอบแล้ว
โอ้
โอ
โห้
ตาใครเอ่ย
รอบที่แล้วอะ
ผ่านจ้า
ชนะสามรอบเลย
แล้วก็แบงค์ใช่ป่ะแบงค์ต่อพี่หยิมเนาะ
เหรอ โอ้ชนะเพราะว่าเอาไปรวมในกองปะเนี่ย
แกล้งทำหล่นเปล่า
อ่ะเบอร์ห้า เบอร์ห้าจ้า เบอร์เบอร์สี่จ้า
อันนี้
อุ้ย
ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเวอร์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 
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ตายแล้วรีบใครมีชมพูรีบ
มันไม่ได้เบิ้ลเลยกันเนี่ย
โอ้
ลงเลย
เขาอะดีลงต่ออีก
นั่นไง
ไอ้ยา
ก็เรียกว่าตัดขา
ตาใครเอ่ยเบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งนะครับ
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งครับ
เอาขอบคุณนะ
แบงค์บอยอ่ะเบิร์ดบ
ตาเบิร์ดตาเบิร์ด
โอ้
วยอ่ะ
เบิร์ดเบิร์ดก่อนเบิร์ด
เบิร์ดบวย
อ้าว
ก่อน
อ้าวเดี๋ยวเบิร์ดก็เต็มกำมือแล้วครับบวยนิ่งครับ
อะไรจ๊ะ
เจ๊จ้าเดี๋ยวฉันจะให้เธอต่อตรงนี้จ้าเอาตรงนี้ไปต่อกันจ้าอ่า
อะไรล่ะ
เอาตัวไหนก็เอามาเลยเลย
เอาขอบคุณ
ขอบคุณ
เออ
ต่อเบอร์เยอะๆออกก่อนจ้าเวลาเขานับแต้มเขาจะนับที่เหลือน้อยๆเธอมีเบอร์หนึ่งเยอะๆเธอก็ออกก่อนเลยนะจ้า
ขอบคุณจ้า ชอบแกล้งจ้า
ชอบแกล้งแบบนี้
อินเดอร์
อ้าวมีอยู่แล้วจ้า
สี่กับสองฉันมีสองจ้า
อืม เงียบเลยเงียบเงียบ
นี่รอบที่ห้าแล้วนะ
ดึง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 
ดึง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 
อ่าตาเบิร์ดตาเบิร์ดตาเบิร์ด
ตาผมใช่ไหม
ใช่
double kill ครับผม
นั่นไง double kill
เอา
เตอร์จ้า
โอ้โ
ไม่น่า
มีไหม
ห
เลย
จ้า
โอ้
โอ้ย
เหลืองอลามเลย
เตอร์มีไหมคะ
เดี๋ยวเอาแดงหลังเลย
เอาได้จั่วซะแล้วโชคดีจังเลยไม่มีเย่
ให้ขอดู
ไม่มีเก็บไว้
ให้ขอให้ขอดูอีก
แล้วก็เบอร์สองครับ
อ้าวฝากหน่อยจ้า
ให้ขอดูอีกนะจ้าเนี่ย
อะไรอ่ะ
ศูนย์สี่
สี่
สี่
อันนี้ชนะคอปเตอร์แน่เลยจ้า
หกสี่เอียว
สามศูนย์
ตาใคร
อือ
ตาคนที่ต้องจุด
ตามีมี
อ่าก็ตาเบิร์ด
ไม่เอาตาพี่
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เขาข้ามยังไงแล้ว เอาไปก่อน
มีแล้วออกมาแล้วออกมา
นะเบิร์ด
จัว
แล้ว
เกือบไป
อาโจ เย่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 
ไม่มีครับผ่านครับ
คอปเตอร์มีไหมลูก
คอปเตอร์มีไหมลูก
อะไรนะโอเค
จัวสิครับ
ไม่มีก็จุ
ต้องตัวหรอก
อ๋อน่า
เจอแม่คิดเอง
คนที่จั่วต้องเป็นฉันใช่ไหม
เอาเบอร์สอง
เบอร์สองครับเบอร์สอง
คนที่จั่วต้องเป็นฉันใช่ไหมเธอมาหักคอฉันอย่างนี้ได้ไหม
อื
ผ่านจ้า
ม
เบอร์สาม
เชฟ ไม่มีผ่านโอ้โห
เบอร์สี่
เลขโชค เลขโชค
ตัวอะไร
ขอบคุณนะครับ
เบอร์หนึ่งค่ะ
ตุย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 
รถว่างแล้ว รถว่าง
ไปก่อนนะคร
เริ่มว่างั
บ
บวยมานานค่ะบวยมานาน
ทำยังไงให้เขาไปได้นะลูก
ตามผมนะ
ใคร ใครต่อ
โอ้ ยไม่มี
คอปเตอร์
ตาใครเอ่ยตาคอปเตอร์มีเปล่า
คอปเตอร์ครับ
อันดับหนึ่งครับผม
จั่วครับ
หงายให้เขาดูนะคะคนอื่นเขาก็เห็นหมดสิคะที่รัก
จั่วครับจั่ว
อ่ะหงายเขาดูอีกอะ ประเทศไทย
มีไหมครับ
มีบอ
แล้วค่อยมาปิดตอนนี้นะตอนหงายได้ปวดเต็มๆเลย
ยังยังต่อยได้อีกนะ
อ๋อตาใคร
อืม
มีตามีมีตาไม่ใช่ตานับแป้ง
ไม่ ไม่มีเลย
ขอบใจนะครับวันนี้ได้เป็นที่หนึ่งนะครับ
ผ่านครับ
จั่วจะจะจั่วเห็นไหมชอบลุกจะ
อืมไม่มีเลยเว้ย
ไม่ม
ได้ที่
ทำไม
ี
บวย
ตัวมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ตามผมไหม
ใช่
เอ
เอ้อ
ย โอ้โหมาเต็มดอกเลยเอา
ป้า ป้าทำท่าอย่างนี้
คอปเตอร์ตาคอปเตอร์ลูก
ป้าทำท่าอย่างนี้
คอปเตอร์
ต้องต้องทำแบบนี้ วันนี้ผมได้ที่หนึ่งนะครับ
เบอร์หนึ่งช้า
ป้าต้องทำอย่างนี้
เบอร์เบอร์ เบอร์หนึ่งช้าจะผ่านแล้วนะ
เอาที่หนึ่งครับที่หนึ่งครับที่หนึ่ง
เบอร์หนึ่งช้าจะผ่านแล้วนะตาหนูอ่ะ
เอา
ไม่เอาแม่จะผ่านแล้วนะ
อะไรล่ะ
มีให้ลงไหมลูกสีพิงๆไง
มีก็
ดูหางสิคะเอาหางเป็นอะไรคะ
สีชมพูไงลูก
เฮ้ยบอกว่าตีจะตัวอะไรล่ะเอา
ก็สีชมพูนี่ไง
หนูไม่ดูสิคะสิคะหนูคะหนูตั้งใจเล่นสิคะ
โอเค
ตาใครครับ
เบอร์สอง
โอ้คอปเตอร์แกล้งกันนี่นะ
ไม่สอง
โชคดีจัง
แบงค์
อืม
แบงค์
นะ
ตาเจ้า
ไม่มีเลยเหรอจั่วอีกแล้วเหรอ ไม่มีอีกแล้วไปเลย
หมดแล้วมั้งสีเม็ดเดียวอะ
ลองพี่โอ
เม็ดเดียวหมดแล้วมั้ง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยหมดเหรอ
ยัง
อืม
เบิร์ดคอปเตอร์ครับ
ลงแล้ว
คอปเตอร์มีไหมจัว
คอปเตอร์มีไหมคะ
เฮ้ยตาป๊าป๊านี่
จะจะจัว
คอปเตอร์มีไหมคะลูก
คอปเตอร์จัวจ้าจ้าจัว
เอ้ย ไม่ตัวละ
มีด้วย
โอ
ไม่ตัวละ
้ย
น้าอ
เจ็บใจจ
ิ
ริงๆเลย
ม
เจ็บใจจริงๆเบิร์ดต่อยหน่อย
น้าอิม
เอาจั่ว
ฮะที่สองเหรอเย้สำเร็จ
ยังยัง
อิม
คอปเตอร์ยัง
ยังเหรอ
น้าแบงค์
เหลือกี่ตัว
นี่เขาคว่ำรอไว้เลย
ว้าว
ไม่มี
อ้าว
นะเบิร์ด
เอาใคร เอาผมนะ
จูดู
อ๋อมีพอดี
หมดเหรอ
โอ้คอปเตอร์มีสองพอดีเนี่ย
เตอร์มีไหมลูก
อะไรล่ะสองอะไร
เอาไม่มีเหรอ
เตอร์จั่ว
ไม่มีก็จั่วสิลูก
เอ๊ะเหลือตัวเดียวแล้วนะ
เอาไงให้เขาดูอีกอะ
เอาเบิร์ดวางไหนครับ
มีจะหมดแล้วเหรอ
เหลือตัวเดียวครับ
เลย สองเหรอ
เรียบร้
ใครลงมาชนะเลยครับ
อย ตาแบงค์เนาะ
ปรัง